ไม่ชอบเอาใจใครๆจริงๆแต่เพื่อตัวเธอฉันทำจะพูดจะจาต้องดูดีๆต้องเก็บอารมณ์ทุกคำห้ามโน่นห้ามนี้ห้ามนั่นก็ยอมก็สั่งตัวเองให้จำทำเพื่อใคร ทั้งที่ไม่ใช่อะไรอะไรในแบบที่ตัวฉันเป็นฉันแค่พยายามทำตัวเป็นแฟนในแบบที่เธอต้องเกณฑ์แค่ไม่เข้าใจทำไมทำไมทำไมเธอถึงไม่เห็นไม่สนใจ ทำไมไม่เชื่อกันมั่งทำไมไม่ฟังกันมั่งชอบเถียงกันไปข้างๆทำอย่างคนอื่นเขามั่งเอะอะก็ดื้ออยู่ได้ไม่ยอมทำตัวง่ายๆก็อุตส่าห์มารักแล้วไง รักฉันทำไม รักฉันทำไมเธอไม่ชอบอะไรอะไรในตัวฉันเลยไปด้วยกันแล้วมันห่วยถ้าเธอทำให้เธอป่วยเธอก็ช่วยเอาใจเธอคืนกลับไปสักทีรักฉันทำไม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Okay, okay.